ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ก็อยากให้พี่น้องมารับชม รับเบิ่งเส้นทางนะครับ รับชมเส้นทางนำนะครับ ช่วงเทิงเขาค้อนะครับ เขาค้อเพชรบูรณ์ ถนนดีๆ วิวสวยๆนะครับ มาเบิ่งนำกันนะครับ ถ้ามีโอกาสก็สิได้ไปเบิ่งไปเที่ยวไปพักไปผ่อนนะครับ สำหรับผมเนี่ยก็ผ่านประจำนะครับ เดินทางประจำ เดินทางทุกอาทิตย์นะครับพี่น้อง พ้อวิวพ้ออิหยังสวยๆงามๆก็นำมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ ก็ถือเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่มีความสวยงาม วิวดีนะวิวดี น่าไปเที่ยว น่าไปเบิ่งนะครับสำหรับผมแล้วถือว่าสุดยอดนะครับ อ่ะ เบิ่งนำกันพี่น้อง
Give it to me like. I love you. Give it to me like. I love you. Give it to me like. I love you.
ครับสำหรับการขับรถลงเขานะครับก็ แนะนำนะครับว่าให้ใส่เกียร์ต่ำ นะครับเกียร์ต่ำ สำหรับเกียร์ออโต้ก็สิบ่มีปัญหานะครับในการเปลี่ยนเกียร์ นะครับ แต่สำหรับเกียร์ธรรมดา ถ้าความเร็ว มันบ่ลดลง มันก็เข้าเกียร์ต่ำบ่ได้พี่น้อง พอจะตกเกียร์ว่างก็ได้แฮ่งแฮ่งแล่นหัน นะครับเพิ่มความเร็ว นะครับอยากให้ เห็นป้ายเตือนนะว่าใส่ ลดความเร็วนะใส่เกียร์ต่ำนะให้เริ่มเปลี่ยนเกียร์เลย นะครับ สิบ่ได้มีปัญหาสิบ่ได้ใส่เบรกหลาย นะครับการใส่เบรกหลายๆใส่เบรกโดนๆเฮ็ดให้เบรกเราด้าน นะครับ บ้านเราเอิ้นเบรกด้าน เนาะเฮ็ดให้เบรกบ่อยู่ นะครับเฮ็ดให้เบรกไหม้ ขิว นะครับมีกลิ่น เบรกฮ้อน ฝากนำนะครับขับรถลงเขาให้ใส่เกียร์ต่ำค่อยๆไปเรื่อยๆยิ่งแล้วเราบ่ชำนาญทางนะครับ บ่ต้องไปแข่งผู้ใด ฝากพี่ฝากน้องนำนะครับ สำหรับ มือใหม่ คือคนบ่เคยขับรถขึ้นเขาลงเขานะครับ เพราะภาคอีสานเราส่วนมาก สิบ่ค่อยมีภูเขา สิมีภูพานก็แค่บ่กี่กิโลเองนะครับ
Give it to me like. I love you. Give it to me like. I Give it to me like.
ครับก็อยากแนะนำว่าสำหรับผู้ที่ อยู่แถว ขอนแก่นนะครับขอนแก่น กาฬสินธุ์ ไปทางนี้นะครับสารคามไปทางนี้ สิขึ้นภาคเหนือนะครับก็ ไปเชียงใหม่ไป แม่ฮ่องสอนเชียงรายก็ตามสั่งนะครับ ก็อยากแนะนำให้ใช้เส้นทาง ชุมแพหล่มสัก พิษณุโลก นะครับเป็นเส้นทางที่ดีนะครับ เป็นเส้นทางที่ดีมากๆ นะครับสำหรับผู้ที่อยู่อุดรอยู่หนองคายอยู่จังหวัดเลย ก็ แนะนำให้ใช้เส้นทางภูเรือนครไทยแล้วก็ไปพิษณุโลก นะครับสิไกลกว่ากัน นะทางก็พอๆกันเพียงแต่ว่า มันแล่นสวนทางกันนะครับเส้น เป็นแล่นสวนทางกันเป็นบางช่วงนะครับเส้นภูเรือนครไทย นะครับทางสิบ่ได้กว้างขวางแบบนี้ นะครับ
Give it to me like. Give it to me like.
I love you. Give it to me like. I love you.
ครับสำหรับผู้ที่เดินทางไกลนะครับ ขี่รถขึ้นเขาลงเขาเมื่อเดินทางมาทางภาคเหนือ ที่มีภูเขาหลายๆนะครับก็อยาก แนะนำ ให้เช็คสภาพรถ นะครับสภาพรถ สภาพยางยางมีความพร้อมบ่ นะครับหมดอายุไปมีดอกบ่ นะครับเบรก เบรกดีบ่เบรกฉุกเฉินนี่ สิอยู่บ่ นะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนก็ แนะนำเช็คแนวปัดน้ำฝนพร้อม นะครับ แนวปัดน้ำฝนถ้าเกิดฝนตก เทิงเขา จั่งซี้ ฝนตกหนักเทิงเขาจั่งซี้เราก็สิได้ เห็นทางนะครับ สำคัญไฟหน้ารถ ก็ต้องดี นะครับมีความพร้อม สำคัญเป็นสิ่งสุดท้ายก็คือร่างกายของคนเรานะครับต้องมีความพร้อม บ่เมา บ่ง่วง นะครับ ถ้าเมาถ้าง่วงขับ อันตรายนะครับสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ ขับอย่าเล่นโทรศัพท์ นะครับฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอเอาไว้เพียงแค่นี้ ครับสวัสดีครับ